ที่คำว่าโทมนัสโทมนัส ในภาษาคนธรรมดาก็หมายถึงความ โกรธ ความน้อยใจความน้อยใจ ขัดความทุกข์ใจระทมใจโทมนัส ความหมายมักจะอยู่เพียงเท่านี้ แต่ถ้าในภาษาธรรม ก็หมายถึงความไม่ชอบใจไม่พอใจขัดใจทั่วทั่วไปก็เรียกว่า โทมนัสทั้งนั้นแหละ และที่เป็นหลักสำคัญอยู่ก็ให้รู้ว่ามันเป็นคู่ คู่คู่กันกับอภิชฌา อภิชฌา ฝ่ายถูกใจต้องการ โทมนัสฝ่ายไม่ชอบใจขัดใจไม่ต้องการ มีบาลีคู่นี้ใช้ในที่หลายหลายแห่ง ว่าประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหมดนี้ เพื่อนำออกเสียซึ่งอภิชฌาและโทมนัสในโลก ในโลกมีอภิชฌาโทมนัสเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจนะ โทมนัสคือเสียใจขัดใจ เป็นสิ่งที่ต้องนำออกเสีย
นิมิตคำว่าวิมุตติวิมุตติหลุดพ้นหลุดพ้น
ให้มีความหมายกว้างกว้าง กว่าที่เพียงแต่ว่า ทุกข์ใจเศร้าใจ คือมันเป็นฝ่ายที่ปฏิเสธฝ่ายที่ไม่ชอบฝ่ายที่ไม่ต้องการฝ่ายที่อึดอัด เรียกว่าเป็นฝ่ายลบ เมื่อ อภิชฌาเป็นฝ่ายบวกโทมนัสก็เป็นฝ่ายลบ บางเวลาก็สบายใจดีเป็นฝ่ายบวกบางเวลาก็ไม่ค่อยสบายใจเป็นฝ่ายลบ นี่คือตัวโทมนัส ไม่ต้องถึงกับตีอกชกหัวร้องห่มร้องไห้แล้วเพียงแต่มันขัดใจอึดอัดใจอยู่รำคาญอยู่ก็เรียกว่าโทมนัส ในภาษาธรรมะชั้นนี้